ในปี สองพันยี่สิบหก นี้โตโยต้าได้สร้างกระแสในวงการยานยนต์อีกครั้ง ด้วยการเปิดตัว Toyota Hilux Trocter รุ่นใหม่ล่าสุดที่ผสมผสานความดุดัน ความทนทานและเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว สำหรับใครที่กำลังมองหากระบะที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง ตอบโจทย์ได้ทั้งการบรรทุกและไลฟ์สไตล์แบบออฟโรด Trocter คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ดีไซน์ภายนอกแข็งแกร่งดุดันแต่หรูหรา Toyota Hilux Trocter สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูบึกบึนแข็งแรงตั้งแต่แรกเห็นกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมดีไซน์พิเศษ พร้อมแถบโครเมียมสีดำเงาไฟหน้าเลดพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล รูปทรงใหม่และกันชนหน้าสไตล์ออฟโรดทำให้รถดูทรงพลังยิ่งขึ้น ตัวถังยกสูงเล็กน้อยล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลุยได้ทุกเส้นทางไม่หวั่นแม้ถนนทุรกันดาร ภายในห้องโดยสารเทคโนโลยีจัดเต็มสบายทุกที่นั่งเมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสารของ Trocter คุณจะพบกับการตกแต่งแบบพรีเมียม เบาะหนังแท้ทรงสปอร์ตปรับไฟฟ้า ระบบแอร์แบบ Dual Zone Touch พร้อมระบบกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า หน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียง เจ บี แอล แปด ลำโพงคุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องโดยสารของ เอส ยู วี ระดับหรู ขุมพลังเครื่องยนต์แรงจัดประหยัดจริง Toyota Hilux Trocter สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด พร้อมโหมดการขับขี่ สี่ รูปแบบ Eco Normal Power และ Off-Road ช่วยให้รถตอบสนองต่อทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะขับขึ้นเขาหรือขนของหนัก สมรรถนะการขับขี่ลุยได้ทุกสภาพถนนระบบช่วงล่างปรับจูนใหม่แบบ double wishbone ด้านหน้าและแหนบแผ่นซ้อนด้านหลังพร้อมโช้คอัพรุ่นพิเศษที่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Part-Time พร้อมระบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าช่วยให้คุณลุยโคลนลุยน้ำหรือขึ้นทางลาดชันได้อย่างมั่นใจ อีกทั้งระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาด แดก ก็มีมาให้แบบครบครันระบบความปลอดภัยมั่นใจในทุกการเดินทาง Toyota Hilux Trocter สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดได้แก่ ระบบเตือนก่อนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ พี ซี เอส ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน เอ ซี ซี ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน แอล ดี เอ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคัน ถุงลมนิรภัย เจ็ด จุดรอบคันช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเดินทางทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ไม่ว่าคุณจะขับลุยไปที่ไหนก็ปลอดภัยตลอดเส้นทาง สรุปกระบะที่ครบเครื่องที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Trocter สองพันยี่สิบหก คือกระบะที่ตอบโจทย์ได้ทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรงทนทานเทคโนโลยีภายในและระบบความปลอดภัยระดับสูงเหมาะสำหรับทั้งผู้ที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์ และผู้ที่รักการผจญภัยอย่างแท้จริง ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ไม่ได้มีดีแค่บรรทุกของ แต่ยังสามารถเป็นเพื่อนคู่ใจในการเดินทาง Hilux Trocter สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด ช่อง Drive Automotive Trust อย่าลืมกดติดตามช่อง Drive Automotive Trust เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด รีวิวรถกระบะรถ เอส ยู วี และไฮไลท์ยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาดทุกสัปดาห์